ไปชื่อเฟซไปเลยดีกว่าเนอะ
เอ้าเมื่อไหร่มันจะเด้งขึ้นมาโอ้โหคนอุตส่าห์รอนะเนี่ย
มันต้องเด้งแล้วแหละ
เออ เฮ้ยเธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเอ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเอ
เฮ้ยชื่อคล้ายๆแฟนเก่าเราเลย
แฟนเก่าชื่ออะไรคะ
แฟนเก่าชื่อเอ เธอชื่ออะไรชื่อเอ สนใจจะเป็นแฟนใหม่ไหม
พูดเล่นเหรอพูดเล่นไม่ได้นะอย่างเงี้ยเขาไม่ให้พูดเล่นนะ
อ้าวงั้นเราก็เอาจริงๆก็ได้งั้นเราไม่พูดเล่นแล้วแหละ <laughs> เอ้ยอันนี้เรา
แล้วชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อไกด์ครับผม เรียก
ไกด์
เรียกไกด์ไม่ถนัดเรียกที่รักเลยก็ได้นะเราไม่ว่า
ที่รักที่รัก
เออไม่ต้องอย่างนั้นว่าไงที่รัก เอ้ยที่รักทำเอ้ยทุยติดปากไปซะละ เอ้ยที่รักอยู่จังหวัดอะไรเอ้ยแม่มันยังจะติดปากอีกอะเนี่ย
อยู่ขอนแก่นนะคะ
โอ้ยอีสานแม่นบ่
แล้วอยู่ที่ไหนคะ
กำแพงครับ
กำแพง
กำแพงครับกำแพง ก็ใกล้เหมือนกันเลย ขอนแก่นกำแพงอ่ะ
อืม
เนี่ยตอนเนี้ยตอนแรกเราว่าแบบปิดเทอมใช่ไหมเราจะไปเที่ยวเชียงใหม่ แต่เราไม่ไปแล้วเราจะไปขอนแก่นแล้วตอนนี้
จริงหรือเปล่า
อืมใช่ ขอนแก่นน่าไปกว่าแล้วตอนนี้
เราเจอเลยนะเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวเรารอฉีดอันนี้ก่อนน้ำเกลือครบ2 เข็มมัน
เอายังฉีดไม่ครบเหรอ
ใช่ครับผมยังไม่ได้ฉีดเลยเราอะ
ยังไม่ฉีดเลยเหรอคะ
ใช่ถ้าฉีดไปเราก็แบบเราต้องไม่สบายแน่เลยทำไงว่าเราไม่มีคนดูแลด้วยดิ
อาสาให้ก็ได้นะ
นี่ <laughs> เฮ้ยอย่าพูดเล่นนะเดี๋ยวส่ง location ไปให้เลยซะดิ
ไม่พูดเล่นไม่พูดเล่น
เราต้องไม่สบายแน่เลยเราขาดคนดูแลด้วยสิ
เฮ้ยใช่เหรอผู้ชายเขาแข็งแรงกันจะตาย
กุยมันก็แบบไม่ใช่ตอนแรกเราก็แข็งแรงแหละพอเจอหน้าเธอปุ๊บแล้วอยากอ่อนแอเลยอะ อยากให้คนเอาใจใส่ขึ้นมาเลยเชียว
อันแน่ ก็ได้นะก็ได้นะ
เอ้ยเธออย่านะแล้วอย่านะเราคิดจริงนะเนี่ยเอ้า เอ้ย
โอเคคิดจริงนะเนี่ยคิดจริงเหมือนกัน
เอ้ย <laughs> อย่าพูดเป็นเล่นไป
เล่นไป
อันนี้เธออยู่กับใครอ่ะ
อยู่คนเดียว
อ้าวบ้านที่บ้านอยู่บ้านหรือว่าอยู่หอหรือว่าอยู่อะไร
อ๋ออยู่บ้านอยู่บ้านกับแม่
อ๋อ อ๋อแม่หลับไปยัง
ฮะ
แม่หลับไปยังครับผม
หลับแล้วค่ะ
หลับไปแล้วเออพอดีแล้วทางสะดวกเราจะย่องไปหาเธอ
คงย่องถึงหรอกวันเนี้ย
เราจะย่องตั้งแต่กำแพงเพชรไปขอนแก่น
ถึงเมื่อไหร่อ่ะ
ก็ไม่รู้ดีไม่รู้ดีว่าจะ
วันนี้น่าจะไม่ถึงนะแม่น่าจะตื่นก่อน
เราก็น่าจะเดิน3 วัน 3 คืนนะเอา แล้วกะไปถึงแบบ คืนที่สามประมาณ5-6 ทุ่มเลยเอ้ย5 ทุ่มเที่ยงคืนเลยประมาณนี้ตอนแม่เธอหลับพอดีอ่ะ
เงือก
อืม
วางแผนดีนะเนี่ย
ใช่รอบปล่อยหมาพิกบูไล่กัดกูเลย อันนี้คือสร้อยอะไรอะเธอ
อันนี้ ก็ สร้อยก็ถ้าใส่กับเพื่อน
อ๋ออยากได้เป็นทองมาละเอ้ย
กับ อุ๊ยถ้ามีคนซื้อให้ก็ดีนะ
แอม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 อืมอืมพอดีตังค์เหลือขึ้นมาเลยเชียวกูเนี่ย อืม
สายเปย์หรอ
เปล่าไม่ใช่ก็เออเรามีแฟนแล้วเราก็ อยากซื้อของขวัญให้แฟนไงนี่ไง ครบรอบ
แฟนที่
ครบรอบเอ่มเอ่มเอ่มครบรอบ3 นาที ไวไปไหม
ไว้
ไว ก็ครบรอบไง3 นาทีเราก็อยากจะซื้อของขวัญให้เธอไง
อืม
อืม
ดีนะ
ดีไหม บอกแล้วล่ะเรานี่เป็นแฟนที่ดีนะเธอ
อ่ะเชื่อเชื่อ
ถ้าได้เราไปเป็นแฟนแล้วเธอโชคดีมากเลยอะเนี่ย เราดูแลดีมากเลยเชื่อไหม
จะได้ไหมเนาะ
ถ้าไม่เชื่อก็ต้องลองมาเป็นแฟนเราดูอะเอ้ย
นี่ก็น่าลองนะ
เอ้ยคุณชวนขนาดนี้แล้ว อืม เป็นไงเข้ามาเล่นตั้งแต่กี่โมงแล้วเข้ามาเล่นตั้งแต่กี่โมง
อืม ประมาณ4 ทุ่มครึ่ง
เป็นไงเจอแบบ ยังไงบ้างอะ
ไม่มีคนมาคุยด้วย
อ้าวเหรอ เราก็เป็นคนแต่ไม่ใช่คนธรรมดาด้วย
เป็นคนอะไรนะ
เป็นคนที่ใช่ของเธอแน่เลยเราว่า เฮ้ย
ได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย
อะได้ไหมได้ไหม ไม่รู้ว่าเราเพิ่งคิดออกเมื่อกี้เลย
แล้วปัดนานหรือยังคะนี่ปัดนานหรือยัง
เธอคนที่สาม
จริงเหรอ
ใช่ เราเป็นคนที่แบบตั้งอันนี้ไว้เธอ ตั้งแบบความคิดเราอะ คนที่หนึ่งจะไม่ใช่คนที่สองจะไม่ใช่อ่ะแต่คนที่สามจะเป็นคนที่ใช่แล้วก็น่าจะเป็นคนสุดท้ายเลยมั้ง
รู้เลยโอ้โหเก่งจัง
เหมือนมันเป็นแบบดวงมันสมพงษ์ไงการที่เราจะได้เป็นแฟนกันเนี่ยแล้วมาเจอเธอพอดีอ่ะ อืม
ดีเนาะ นี่ปัดมานานมากเลยว่าจะเลิกเล่นแหละ
ดีไหม เจอเราพอดีใช่ไหม เราดีพอหรือยังเนี่ย
ดีที่สุดแล้วที่ผ่านมาเนี่ยโอเคดีแล้ว
อืมดีดีพอจะเป็นสามีเธอได้ <laughs>
รีบจัง
เอาหยอกละเล่นละเล่นละเล่น
อยู่กับใครคะ
อยู่กับเสด็จพ่อเสด็จแม่เจ้าคุณน้องครับผม
ตอนนี้เหรอ
เขาเอ้ยเขาหลับกันหมดแล้วไงเหลือเราคนเดียวยังไม่หลับ เธอเรียนอยู่ไหม
เรียน
เรียนอะไรเธอ
เรียนวิทย์คณิตค่ะ
เชโตใกล้จบยังอะ
ใกล้จบแล้วม.6 แล้วค่ะ
เจดเอาสักดอกไหมเอ๊ะสักดอกคงไม่พอต้องเป็นสักช่ออะ ช่อก็ไม่ได้พอเอาเป็นสวนเลย
ก็น่าจะดีนะถ้ามีคนเอามาให้ก็น่าจะดี
เป็นสวนเลยปะล่ะ
เอามาไงไหวอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เราบอกให้พ่อเราไปดาวน์รถ10 ล้อประมาณดาวออกสัก200ขนเอาไว้ขนดอกไม้อย่างเดียว อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะบอกพ่อเลยเราจะตื่นแต่เช้าเลย เธอจบเดือนไหนเราจะขนไปเต็มรถ10 ล้อเลย
รอเลยรอเลยเนี่ย
ชอบสีอะไรชอบสีอะไร
อืมชอบสีแดง
เชดโดเฮ้ยเราก็ชอบเหมือนกันอะ
จริงเหรอ
ไม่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 ได้ชอบสีแดงนะชอบเธอ เยอะ
โอ้ยเขินอ่ะ
เอ้ยเธอจะเขินอะไรเราจะเป็นแฟนกันอยู่แล้วเนี่ยอื้อหือไม่กี่นาทีเนี่ย
เขินดิ
ไม่กี่นาทีเราจะได้เป็นแฟนกันอยู่แล้วนะเนี่ย
เป็นแฟนก็เขินได้ทำไมมันไม่มีข้อห้ามว่าห้ามเขินนี่
ไม่ได้ถ้าเป็นแฟนเราอย่าเขินสิเธอ เพราะเห็นรอยยิ้มเธอปุ๊บเราจะใจละลายเลยเชียว อย่าเขินอย่ายิ้มอย่ายิ้มอืม เธอเคยไปโรงพยาบาลไหม ตอนป่วยอ่ะเคยไปปะ
เคยนี่ก็ว่าจะไปอยู่
โอ้โหเธอไม่ต้องไปหรอกโรงพยาบาลนะ ต่อให้หมอต่อให้พยาบาลก็รักษาไม่ดีเท่าเราหรอกเรารักษาดีกว่าเยอะ จริง จริงอันนี้เราพูดตรงๆเลยถึงเราไม่จบมาเรารักษาดีกว่าเยอะจริง
จริงอ่ะ
อืม เก่งกว่าหมออีกกูเนี่ย
เคยรักษาใครหรือยัง
ฮะ
เคยรักษาใครหรือยัง
ก็เคยรักษาแล้วอะ
แล้วเป็นไง
แต่ก็รักษาแบบรักษาไม่สนิทมั้งสงสัยเขาอยากกลับไปเจ็บแบบเดิมเขาก็เลยหนีไปอะไรประมาณนี้ หรือ
โอ้น่าสงสารจัง
หรือว่าเราไม่ได้เรียนหมอมาวะเธอ เกี่ยวไหม
เรียนอะไรมา
ฮะเรียนจบช่างยนต์มา อืมเด็กช่างยนต์นะรักรักจริงแต่เด็กช่างยนต์เขาชอบรักไอ้ รักสาวเรียนอยู่ไอ้สายวิทย์คณิตอะอะไรประมาณนี้
อ๋อ
อืม ตรงไหมเหมือนตรงเลยไหม
โสดนานหรือยังโสดนานหรือยัง
ฮะเราเหรอประมาณ3 เดือนแล้วเนี่ย
แค่3 เดือนเอง
อ้าวทำไมหรอ
ก็ไม่นาน
อ๋อเธอโสดนานจังเนี่ย
อ๋อ3 ปี
3 ปีโอ้ ไม่โสดแล้วหลังจากวันนี้ไม่โสดแล้ว
โอ้ยจริงเหรอ เนี่ยเมื่อวานก็มีคนพูดแบบนี้นะแต่วันนี้ก็ยังโสดอยู่
อ่ะ อ้าวเหรอ ไอ้นั่นมันไม่จริงจังไงมันไม่จริงใจไง
งงมาก
มันไม่จริงใจไง
อะไร ของเขาก็ไม่รู้
ไอ้นั่นมันแบบมันรักหลอกๆรักลวงๆอะไรประมาณเนี้ย เรานี่รักจริงรักจริงแบบ
ใช่
รักจริงแบบหวังตรงหวังแต่งเลย
ใช่หรือเปล่า
ครับ เธอไม่เชื่อเราหรอก
เชื่อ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 ดีไหมอ่ะ
เธอว่าเบ้าหน้าอย่างเงี้ยน่าเชื่อถือได้ไหม
No.
คนหน้าตาดีเนี่ยไว้ใจยาก
ใครบอกว่าเราหน้าตาดีเธอ
เอาไม่ได้หน้าตาดีเหรอ
ไม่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 
อ๋อโอเค
อืม ดูแลดีเฉยๆหน้าตาไม่ดีแต่ดูแลดี
Okay.
อืม
ไม่อยากเป็นคนดูแลดีๆจังเลย
ชอบเราเป็นคนที่ take care มากเลยนะเนี่ย อันนี้นอนกี่โมงอะกี่ทุ่มกี่ยาม
ก็แล้วแต่วันว่าวันนั้นทำอะไร
อ๋อปกติดึกไหมดึกสุดประมาณ
ที่สุดที่สุดเลยนะ
อืมฮึ
ก็ ประมาณตี 4ตี 5
เฮ้ยเธอทำไมนอนดึกจังอะ สุขภาพไม่ดีดูแลตัวเองจริงๆก็ไม่อยากจะแบบมานั่งบอกอย่างนี้อยากว่าให้ดูแลตัวเองนะอยากไปดูแลมากกว่าจริง
ก็มันไม่ได้มีใครมาคุมไง
ๆเอ้ยอย่างนี้กลัวไปเลยดีกว่าลุกไปเลยดีกว่า
คือ
ไม่ใช่ไปถึงรอดกินลูกปงลูกปืนอย่างงี้ไม่เอานะ
ไม่มีหรอก
อ๋อไม่มีลูกปืนมีแต่ระเบิดอะไรประมาณนี้ป่ะ
มีแต่น้องหมาสองตัวเท่านั้นแหละ
ไม่น่าจะน้องหมา กัดกัดแต่ไม่ตายแต่เป็นบาดทะยักตายแล้วว่า
น้องตัวเล็กๆเอง เดี๋ยวจะพาไปหาหมอไม่เป็นไรนะ
อืมพาไปหาหมอเนี่ย ใจดีเหลือเกิน เห็นหน้าเธอมันเราก็ไม่ต้องไปหาหมอละเหมือนขึ้นสวรรค์ไปละ
ได้
อืมเหมือนเจอนางฟ้าเอ้ย
เอ้ย
ไม่ได้แต่งเลยใช่ไหมรูปอะรูปแต่งไหม
มันมีคนไม่แต่งด้วยเหรอลูกอะสมัยเนี้ย
อ้าวเราก็ไม่รู้ไง แต่งเหรอ
ก็แต่งแต่งสิแต่ง
หมายถึงนะแต่งงานนะแต่งไหม
คุณไง ยังไม่เห็นแหวนเลยอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยเป็นแหวนก่อนดีวะเนี่ย เอาใจก่อนได้ไหมแหวนยังไม่ต้องอ่ะ
ไหนอ่ะยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ห้างยังไม่เปิดเลยกูถอดเสื้อแล้วให้ดูเลยไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ
ไม่เป็นไรอ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไม่เป็นไร
อืม มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนี่ย
ใช่
จะเข้าหน้าหนาวอยู่แล้วคนกอดยังไม่มีเลย
นั่นสิยังไม่มีเลยอ่ะ
ทำไงดีนะทำไงดีนะ
ทำไงดีนะ
เมื่อไหร่ชื่อไอจงไอจีชื่อเฟซจะเด้งขึ้นมาวันนี้เอ้ย
ไปชื่อเฟซเลยดีกว่าเนาะ
เอาเมื่อไหร่มันจะเด้งขึ้นมาโอ้โหคนอุตส่าห์รอนะเนี่ย
มันต้องเด้งแล้วแหละ
เออ เช็ดดอรูปปกเป็นยังไงเธอ รูปโปรูปโป
รูปปูเหรอรูปปูก็ใส่เสื้อตัวนี้แหละค่ะ
อ่ะ อ๋อในรูปอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เธอไปเปลี่ยนนะ
นี่เลย
ไปเปลี่ยนได้แล้ว
ไปเปลี่ยนเป็นอะไร
เปลี่ยนเป็นรูปคู่กับเราได้แหละ เอ้ย
รูปคู่ยังไม่มีอ่ะ เอารูปเธอมาก่อนได้ไหมล่ะ
นี่ เราต้องเป็นคู่ๆเลยเราอะ
รอเลยรอเลยรอถ่ายรูปคู่เลย
เตรียมพร้อมเลยวะเตรียมนึกท่ารอเลยนะ
คิดมาเลยนะคิดมาเลยนะท่าไหน
ได้ได้ได้คิดถึงก่อนได้ก่อนได้มาละ
ก็ได้นะ โอ้ยแบตจะหมดแล้วว่า
โอ้ย แบตจะหมดแล้วเหรอเธอ
อืมเหลือ5%แล้วอะ
โอ้ยโอเคเธอแค่นี้ก็ได้เดี๋ยวเราแอดไปครับผม
เพื่อนก่อนไหมคะ
ครับ
เผื่อไม่เจอ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับผม
โอเคครับผม ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ Subscribe ด้วยครับผมเจอกัน EP หน้าครับผมบ๊ายบาย